สวัสดีครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้ไป ธุระที่จังหวัดสุรินทร์ แล้วก็ทำให้ นึกถึง ปราสาทสำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์คือปราสาทศรีขอรภูมินะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้ไปแวะเยี่ยม นะแวะศึกษาแวะดูนะครับ นะยังมีความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็เป็นปราสาทที่สมบูรณ์ แล้วก็ล้ำค่าแห่งหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์และของประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวไปชมรายละเอียดกันนะครับ ครับปราสาทศรีขอรภูมินี้นะครับ ถือว่าเป็นปราสาทที่สวยงาม แล้วก็สมบูรณ์ที่สุด ในจังหวัดสุรินทร์นะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์วันนี้ผม ก็เดินทางไป ธุระแล้วก็ไปแวะเยี่ยมชมนะครับ รู้สึกประทับใจ นะ ตั้งแต่เดินเข้าไปเนี่ย ก็จะเห็นเจ้าหน้าที่ คอยดูแล รักษา ปราสาท พื้นที่สวยงามนะครับ สะอาด นะปราสาทแห่งนี้ สันนิษฐานว่า สร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ 17 นะครับ เป็นศาสนสถานในลัทธิ ไสยวนิกาย แล้วก็บูรณาการอีกครั้งหนึ่งบูรณะอีกครั้งหนึ่งประมาณพุทธศตวรรษที่ 22 นะครับ แล้วก็นอกจากนั้น ลักษณะสถาปัตยกรรมเนี่ยเป็นลักษณะสถาปัตยกรรมมีองค์ปราสาทอยู่ 5 องค์นะครับ เป็นศิลาแลงเนี่ยก่อด้วยศิลาแลง แล้วโดยเฉพาะฐานสูง 1.5 เมตร แล้วก็ฐานกว้างยาวเนี่ยโดยเฉลี่ยนะตามเอกสารที่ระบุไว้ 25 คูณ 26 นะครับประมาณนี้ แล้วก็เป็นตอนนี้มีนักท่องเที่ยวเนี่ยไปเยี่ยมชม อยู่เป็นระยะนะครับ ซึ่งก็ ลองไปดูว่า สะอาดแค่ไหนนะครับ แล้วก็น่าเยี่ยมชมน่าเดิน แค่ไหนนะเป็นสมบัติของชาติที่ล้ำค่าเหมาะสมที่จะพาลูกหลาน หรือไปศึกษานะไปเยี่ยมชมนะครับ ค่าเข้า 10 บาทเองนะครับ ผ่าน เส้นทาง จังหวัดสุรินทร์ไปศรีสะเกษนะครับ เลยจังหวัดสุรินทร์ไปประมาณสัก 30 กว่ากิโลนะ อยู่ในตัวอำเภอศรีขอรภูมินะครับ เดี๋ยวลองไป เยี่ยมชมไปดูรายละเอียดรอบนอกนะครับ ก็จะมีต้นโพ อายุน่าจะ เยอะมากแล้วนะครับ น่าจะ เกือบ100 ปี หรืออาจจะถึง100 ปี สังเกตดูพื้น เป็นศิลาแลงนะครับ สูงประมาณเมตรครึ่ง นะครับ ยังมีความอุดมสมบูรณ์ ยังมีคงความ สมบูรณ์อยู่ นี่คือยอดปราสาท องค์ทิศใต้นะครับ นี่คือองค์ปราสาทหลัก องค์หลักที่อยู่ตรงกลางนะครับ นี่ปราสาททางด้านทิศ ตะวันตกเฉียงเหนือ จะเห็นสระล้อมรอบนะครับ สระเนี้ยยาวประมาณ125 เมตร นี่ด้านหน้า องค์ปราสาท พามาเดินรอบๆนะครับ จะเห็น ว่า ก็จะมีนัก ท่องเที่ยว นะพาลูกหลาน มาเยี่ยมชม อยู่เรื่อยๆนะครับ อันนี้ตรงบันได เราก็จะเดินลงบันได แล้วก็มี ทางตรงออกประตูฝั่งนู้นนะครับ ทิศตะวันออก